สวัสดียามเช้าที่สดใสนะครับ แต่ดูหน้าผมแล้ว ไม่น่าจะสดใสสงสัยจะแห้งครับ ก่อนเข้ามากินน้ำมะตูมเยอะไป ก็เลยหน้าตาบูดเบี้ยวแบบนี้แหละครับ
ได้ยินเสียงไก่ป่าด้วย นี่อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับ วิวดีมาก เช้ามากับท่ามกลาง เสียงนกนะครับ ไพเราะเพราะพริ้ง ตรงนี้มีบริการปลั๊กไฟด้วยนะครับ น่าจะเป็นแบบสไตล์แบบแคมป์คาร์ รถบ้าน มาจอดแล้วก็เสียบปลั๊กได้ มีจุดไฟให้บริการ มีห้องน้ำ สะอาด ห้องน้ำมี2จุดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ได้บรรยากาศแบบนี้ เช้าๆนี่อย่างสวยเลย เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบ ริม เขาเรียกอะไรอ่างเก็บน้ำ เช้าๆก็สัมผัส เสียงเหล่าพวกเสียงนก ที่นี่นกเยอะพอสมควรครับ พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้ว ที่จอดรถบ้านนะ ด้านนี้ก็คือเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ด้านในก็สามารถกางได้นะ โอ้บรรยากาศดีมากเลย ผมชอบนะกางข้างบน แล้วเช้าๆคุณก็จะได้บรรยากาศอย่างนู้น เห็นไหมมีหมอกฟุ้งๆอยู่ โคตรคลาสสิกเลย ชิงช้าใต้ต้นไม้ใหญ่ ตรงนี้ก็มี 1 2แล้วก็มีสกายวอล์กด้วยนะ <laughs> สวยดี ตรงนี้เป็นจุดจอทอ โอ้สวย ดูท้องฟ้าดิ มีนกยูงอยู่หลายคู่เลยนะ ที่นี่นกยูงเยอะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมองไปด้านหลังนะ ผมแพนกล้องก่อนนี่พระอาทิตย์ขึ้น สวยไหม ง่ายพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว รู้นะนี่ แหมพอเราเดินมานี่วิ่งตามเรามาด้วยนะอยากเข้าฉาก โอเค นางสวยมาก มากเลย เธอสวยมากเลยรู้ไหม มา เร็ว อึ๊บ อยู่แค่นี้นะผมกับเขา ผมไม่เคยใกล้ชิดนกยูงขนาดนี้มาก่อนเลย จิกไหม จิกโอ้ย เธอคิดว่าผมเป็นอาหารของเธอไปแล้ว เธอจะกินเราไม่ได้นะ เราตัวใหญ่กว่าเธออีกนะ
ทำไรเกรงใจหนวดเราด้วยนะ
รู้เปล่า โอ้ย <laughs> จักรจี เอา จิก อร่อยไหม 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 อ้อย น้องรู้เรื่องมากเลย เมียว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  เมียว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  น้องรู้เรื่องมากเลยเรียกเมียวเมียวน้องก็มา น้องจะมากินเราแล้ว หยุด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  มีตัวมีตัว ไป